ค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะมาพบกับคุณครูศิลาพรชื่นกลางนะคะ ในวิชาภาษาไทย ในวันนี้นะคะเราก็จะเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่ 10 เรื่องสระอิ ก่อนที่จะไปเรียนเรื่องสระอินะคะ คุณครูก็มีเพลงนะคะ มาให้กับนักเรียนฟังนะคะ เพลงนี้มีชื่อว่าสระอินะคะโยกย้ายเลยนะคะ
ดูสิสระอิ นั้นมีเสียงสั้น วางไว้ข้างบนตัวอักษรนะจ๊ะ ดูสิ ปิติ นิธิ มิสิ อินั้นจำกันให้ดีนะเธอ ดูสิสระอิ แม้มีตัวสะกด ไม่ลดคงลอยบนอักษรนะจ๊ะ ชิงช้ามาวิ่งโผพินบินว่อน แน่นอนคำอิมีเสียงสั้นจริงๆ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเพลงสระอินะคะ นักเรียนสามารถไปเปิดฟังได้นะคะ พิมพ์ว่าสระอิในเพลงสระอิใน YouTube นะคะ ก็จะขึ้นเพลงสระอินะคะ โอเค มาเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะคะสระอินะคะ จากที่เราได้ฟังเพลงเมื่อกี้สระอิเป็นสระเสียงสั้นหรือเสียงยาวคะ เก่งมากค่ะ สระอิเป็นสระเสียงสั้นนะคะ สระอิจะเขียนเอาไว้ตรงไหนของพยัญชนะคะเขียนไว้ข้างบนพยัญชนะนะคะ เช่นคำว่าตินะคะ ถ้ามีพยัญชนะต้น2ตัวให้เขียนสระอิไว้ข้างบนพยัญชนะต้นตัวที่2นะคะ เช่นคำว่าผลิ ผอลออิผลินะคะ จะเขียนสระอิไว้ตรงพยัญชนะตัวที่2นะคะ วิธีการเขียนสระอินะคะ นักเรียนดูตามภาพเลยนะคะ เริ่มต้นนะคะก็จะลากเส้นจากขวาไปซ้ายนะคะ แล้วลากเส้นโค้งวกกลับนะคะตามภาพเลยก็จะได้ตามภาพนี้นะคะ อย่าลืมนะคะสระอิจะเขียนเอาไว้ข้างบนพยัญชนะนะคะเดี๋ยวเรามาฝึกอ่านคำที่ผสมด้วยสระอินะคะ ฝึกอ่านสะกดคำสระอิ ดิ สะกดว่า ดออิดิ ติ สะกดว่า ตออิติ ปริ สะกดว่า ปอรออิปริ เดี๋ยวเรามาอ่านเป็นคำกันอีกครั้งนะคะ ดิ ติ ปริ เก่งมากค่ะ เดี๋ยวมาอ่านต่อกันเลยนะคะ กิน สะกดว่า กออินอกิน อิ่ม สะกดว่า ออิมออิมไม้เอกอิ่ม พริก สะกดว่า พอรออิกอพริกนะคะ เป็นคำควบกล้ำนะคะคำนี้ เดี๋ยวมาอ่านออกเสียงอีกครั้งหนึ่งพร้อมกันนะคะ กิน อิ่ม พริก เก่งมากค่ะ เดี๋ยวมาฝึกอ่านกันต่อเลยนะคะ อ่านสะกดตามคุณครูเลยนะคะ บิ บออิบิ ปออิปิ สออิสิ ซออิซิ ทออิทิ นออินิ พออิพิ มออิมิ วออิวิ ผอรออิผิ ดออินอดิน บออินอบิน ชออิงอชิง ยออิงอยิง พออิงอพิง ชออิมอชิม รออิมอริม ยออิมอยิม จออิบอจิบ ดออิบอดิบ สออิบอสิบ ตออิดอติด บออิดอบิด ปออิดอปิด จออิกอจิก เดี๋ยวเรามาอ่านเป็นคำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ บิ ปิ สิ ซิ ทิ นิ พิ มิ วิ พริ ดิน บิน ชิง ยิง พิง ชิม ริม ยิม จิบ ดิบ สิบ ติด บิด ปิด จิก เก่งมากค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบการสอนเอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากนักเรียนนะคะ ไปคัดนะคะในหน้านี้นะคะ ลงในสมุดนะคะ แล้วถ่ายรูปส่งกลับมาให้คุณครูในไลน์กลุ่มนะคะ คุณครูจะได้ตรวจให้คะแนนนะคะ คัดด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดสวยๆนะคะ นักเรียน อย่าลืมตัวบรรจงเต็มบรรทัดไม่ต้องรีบนะคะ ไม่ต้องรีบเขียน เขียนสวยๆ แล้วถ่ายรูปส่งกลับมาในไลน์กลุ่มนะคะ คุณครูจะได้ตรวจให้คะแนนค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ